ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ งามขนาดพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนาะพี่น้อง โอ้ งามเนาะ โอ้ เบิ่งเพิ่น จักเพิ่นเขียนเพิ่นแต้มอีหยังนี่ เนี่ย สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวสมสิพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสมสิพาพี่น้องไปเที่ยวเบิ่งຂົวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งຂົวอยู่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เขาเจ้ามักไปหลิ้นเนาะ มื้อนี้โอกาสดีบ่าวสมสิไปหลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใช้โอกาสนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งกันว่ามันสิงามส่ำใด มันสิเป็นแบบใดเนาะ สถานที่ที่เพิ่นมักไปหลิ้นไปนั่งหลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นຂົวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นຂົวมิตรภาพลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป เนาะพี่น้อง อันนี้แม่นโฮงแฮมเนาะพี่น้องเนาะ โฮงแฮมแอมบ่อแก้วเนาะพี่น้อง โฮงแฮมแอมบ่อแก้วเนาะ อยู่ກົງກັນຂ້າມກັບດ່ານเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง สิฮอดเส้นทางที่เฮาเข้าไปหากองขัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ໄປກັບໃຜ? ໄປຖ້າແມ່ ດຽວກູຍັງມາວຽກ ຄ່ອຍນຳໄປຫາ ກູຢູ່ອັນນ່າ.
ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍມາຮອດຂົວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂົວຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງພີ່ນ້ອງເนาะ ຖືວ່າອັນນີ້ເປັນແຫ່ງທີ 4 เนาะพี่น้อง แห่งที่ 4 ของຂົวแม่น้ำของระหว่างลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สถานที่กองขัวนี่ถือว่ามีບ່ອນຫຼິ້ນດີໄດ໋ນະພີ່น้องเนาะ ບ່າວສົມກໍບໍ່ໄດ້มาດົນລະ ມາແຕ່ກ່ອນແຕ່ດົນພຸ້ນເນາະ ກໍຫາກໍມາດຽວນີ້ອີກเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนได้ ก็เลยใช้โอกาสมาแวะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง อันนี้มันทางกองมันจ๊ะๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ นี่เขาเจ้ามักมานั่งหลิ้นแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ <laughs> ครับ ลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสถานที่ก็โอเคอยู่ โอ้อยู่ลุ่มก็ยังมีบ่อนเล่นอยู่นี่พี่น้องไหม โอ้อยู่ทางลมเป็นสวนสาลีพี่น้อง งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย เนาะพี่น้องอันนั้นเป็นตึกคาสิโนเด้เนาะพี่น้องเนาะ สองตึกเนาะ คาสิโนบ่อนเล่นไพ่หั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ส้มบ่ฮู้บ่ส้มแล้วฮู้แต่ว่าตึกๆเนาะเขาเจ้าว่าตึกคาสิโนเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะมี ประชาชนเฮ็ดสวนอยู่ลุ่มหั่นพี่น้องเบิ่งไหม เนาะ เย็นดีพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นขัวข้ามแม่น้ำคองระหว่าง ลาวไทย บ่อแก้ว เชียงของเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแห่งที่4เนาะระหว่างขัวข้ามแม่น้ำคองลาวไทยเป็นแห่งที่4เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่อแก้วเนาะ ถ้าว่าพี่น้องมักคลิปแบบนี้มักให้บ่าวสมพาไปเบิ่งบนใดพี่น้องคอมเมนต์เนาะบ่าวสมสิพาไปเบิ่งเนาะ แต่บ่าวสม ก็พอว่างอยู่ในระยะนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาอยู่เนาะ สิลิ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ก็มักมีวัยรุ่นมาลิ้นแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มานั่งลิ้นเนาะชมวิวแค่นี้เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเฮาสิลงไป ลมหันเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาสิลงไปแคมคลองเลยเนาะ เฮาสิลงไปไกลๆแคมคลองเนาะพี่น้องอันนี้มันเป็นคันไดนะพี่น้อง มีคันไดลง นี่เป็นสวนประชาชนเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวนสาบานเนาะ สวนกล้วยสวนสลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามเลยพี่น้อง นี่ทางเทิงเมื่อกี้เนาะ นี่พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นมาเฮ็ดสวนผักสวนหยังอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แปลนดีเนาะพี่น้องนี่ สะอาดสะอ้างดี นี่พี่น้องจักเพิ่นเขียนมายังมาอยู่มายะไสนี่พี่น้อง มายังนี่ เนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้งามขนาดพี่น้องเอ้ย เด้ พี่น้องโอ้งามเนาะ โอ้เบิ่งเพิ่นจักเพิ่นเขียนเพิ่นแต้มอีหยังนี่ พี่น้อง อยากมืดหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะขออภัยเนาะอยากมืดหน่อยนึง บ่าวส้มใส่โทรศัพท์ท้ายเนาะพี่น้องบ่าวส้มบ่ได้มีกล่องท้ายเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวส้มใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เด้ บ่เฮาอยู่เทิงเมื่อกี้ท้ายลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะ ฝากผลเป็นเสียงคล้องเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเคยมาลินทางเชียงของเคยมา ข่วแห่งที่4นี่ก็คอมเมนต์บอกบ่าวสมได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเคยมาเนาะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องก็ถือว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะวิวประมาณนี้ วิวข่วแห่งที่4ระหว่างลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวสมก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถือว่าพ่อแม่พี่น้องมักสถานที่ใดอยากให้บ่าวสมพาไปสถานที่ใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวสมเนาะบ่าวสมสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะถือว่าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ